สวัสดีทุกคนสวัสดีสุขุสุขคนนะจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับหนุงหนิงคนไกลบ้านคือเก่าเนาะมื้อนี้หนุงหนิงลงมาขายไก่เนาะทุกคนอยู่ตลาดแก้งกอกเอามาชมบรรยากาศ ตลาดกันเนาะมื้อนี้ว่าคึกคืนบ่หรือว่ามีคนมาตลาดหลายบ่เนาะทุกคนเนาะเอามาเบิ่งนำกันเลยจ้า มื้อนี้เราได้ลงมาขายไก่กันเนาะมื้อนี้เอื้อยเพิ่นก็ขายผักหวาน สบายดี
เก่าพี่น้องเฮาคือเก่า
ตลาดแก้งกอกคือเก่าเนาะ
ตลาดแก้งกอกคือเก่า
มาขายผักหวานเนาะมื้อนี้เนาะ นี่ผักหวานเฮาใครอยากกินผักหวานเนาะมาเด้อจะหน่อยมันแก่เมิดปลาเด้
ขายผักหวานแซ่บคือเก่า
มีแมงขนุนนำเนาะทุกคนเนาะนี่คือแมงขนุนน้อยเนาะนี่ โลเท่าไรแมงขนุนน้อย
โลหะ
โลห้าสิบเนาะทุกคนนี่
สนใจติดต่อมาได้
มาเด้อมาเด้อมาเอาเด้อช่วงนี้แมงขนุนก็หลายหลาย
ต่อมาหาหนุงหนิงคนไกลบ้าน
ติดต่อมาได้เด้อจ้า ใครมาตลาดแก้งกอกก็มาแวะได้เนาะ แต่ว่ามื้อนี้ตลาดคือคืนดีและคนก็เริ่มย่างตลาดกันอยู่เนาะ <laughs> ไก่บ่ หกสิบ <laughs> ไก่เฮายังสามโตเนาะทุกคนเนาะ ไก่เมิดแหละ นี่เนาะ มื้อนี้ครัวมาลงตลาดแปดโตเนาะเหลือสามโต มาเด้อจ้าเด้อ ทางนั้นก็ขายหมักมี่ ขายแมงขนุน มีดอกกระเจียวนำเนาะ มีกระดอกกระเจียว แม่ค้าขายของอยู่ตลาดก็ม่วนดีเด้ ใกล้สงกรานต์แล้วเพิ่นก็สิเปิดเพลงกันแน่เนาะ
แอบหาเองค่ะ